ดีค่ะ วันนี้ดีเจแมวจ๋าพาเข้าวัดนะคะ ก็มาถึงพระธาตุกู่จานค่ะ อยู่ที่จังหวัดยโสธรของเรานะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าคณะทัวร์ต้องใช้คำว่าคณะทัวร์ค่ะ เพราะว่าดีเจแมวจ๋ามาในนามของทัวร์นะคะ มากับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ วันนี้นะคะ มาทำอีกหนึ่งหน้าที่เพื่อที่จะนำพาทุกทุกท่านได้มาเยี่ยมชมนะคะ มาเที่ยวในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สถานที่ที่เก่าแก่ของจังหวัดยโสธรของเรานะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ห่างจากเวียงจันทร์ สี่ร้อยสิบเอ็ด อืม สปป.ลาวนะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ถึงสปป.ลาวแล้วอยากมาที่นี่ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ แมวจ๋าก็จะพาทุกๆท่านเข้าไปกราบสักการะข้างในพระธาตุกู่จานนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเอ่ออย่างด้านบนเนี่ยนะคะ เขียนไว้ว่าสุภาพสตรีห้ามขึ้น คือขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าเรามาแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะกราบนมัสการพระธาตุกู่จาน ก็กราบถวายได้ตรงจุดนี้นะคะ ก็สวดมนต์หรือว่าจะเดินจงกรมนะคะ ซึ่งเป็นการเวียนประทักษิณสามรอบนะคะ ซึ่งเป็นการบูชาอันสูงสุดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เคยกล่าวไว้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเวียนประทักษิณได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ ดีเจแมวจ๋าก็มาถึงแล้ว แล้วก็พาทุกๆท่านนะคะ มาถึงพระธาตุกรูจานนะ มากราบสักการะบุญใดที่ดีเจแมวจ๋านะคะทำแล้วขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ ในช่อง YouTube ของดีเจแมวจ๋าได้รับบุญเช่นกัน แล้วก็มีความสุขความเจริญ สมดังตั้งใจปรารถนาทุกประการนะคะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาที่เนี่ยนะคะ คุณก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะว่า เป็นบรรยากาศที่ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ใครที่มีจิตสัมผัสอ๋อนะ ต้องบอกเลยว่าท่านไหนที่มีจิตสัมผัส คุณจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่ามีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้คุณแบบขนลุกขนพองสยองก้าว คือไม่ได้กลัวนะ แต่ว่ารู้สึกว่าที่นี่แหละใช่เลยนะคะ ถ้ามาถึงจังหวัดยโสธรไม่ได้เข้ามากราบสักการะถึงพระธาตุกู่จาน ก็แสดงว่าคุณมาไม่ถึงค่ะนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญกันในวันนี้นะคะ นี่มีธนาคารบุญด้วย อ่ะอย่าลืมค่ะ การทำบุญทำบุญได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ทุกสถานที่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ชัดเจนหมายถึงว่าเราไม่มีหลักฐาน เป็นเป็นที่อ้างอิงนะครับเหมือนนครพนม เท่าที่ผมศึกษาและผมเป็นคนเรียบเรียงประวัติของพระธาตุกู่จาน สอดคล้องกับของนครพนม ก็คือสร้างสมัยเดียวกัน นะครับแล้วพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ณ สถานที่แห่งนี้ ได้นำมาจากนครพนมทั้งหมดหกชิ้นนะครับ ก็คือมีพระเศียร หนึ่งนะครับพระอุระหนึ่ง นิ้วพระหัตถ์ซ้ายขวา นิ้วพระบาทซ้ายขวานะครับตอนนี้เป็นหกชิ้นของพระองค์ สำหรับ พระอุรังคธาตุ ไม่ได้นำมานะครับเพราะว่า ทางเจ้าเมืองทางนี้ นะครับ คล้ายๆว่าไป ไปยังไงล่ะ ไปตกลงกันก่อน คือทางหัวเมืองฝ่ายเหนือทางนครพนมเนี่ย ได้ไปนำเอาพระบรมสารีริกธาตุจากพระมหากัสสปะ มาก่อนทีนี้หัวเมืองฝ่ายใต้เนี่ยคือคือคือของเราเนี่ย ไปไม่ทัน แต่นี้ระหว่างหัวเมืองฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือเนี่ยเป็นเพื่อนกัน ก็เลยไปขอแบ่ง ทีนี้พอไปขอแบ่งเนี่ย ทาง ทางฝ่ายเหนือบอกว่าแบ่งก็คง คงไม่ให้ จะต้องมีสิ่งเดิมพัน ก็คือถ้าท่านได้ไปแล้วเนี่ยท่านจะทำอะไร บรรจุ ก็เลยตกลงกันว่าให้สร้างเจดีย์ ให้สร้างเจดีย์ แต่คนสร้างไม่เกินหกคน ฝ่ายละหกคนสร้างแข่งขันกัน นะครับถ้าสมมติว่าฝ่ายฝ่ายหัวเมืองฝ่ายใต้เนี่ย สร้างเสร็จทีหลังจะต้องเป็นเมืองขึ้นทางฝ่ายเหนือ ทีนี้พอตกลงกันเสร็จก็กลับมาสร้างใช้คนหกคน ทีนี้พอสร้างประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทางเจ้าเมืองฝ่ายใต้เนี่ย ก็เลยขึ้นไปขอไปขอแบ่งไม่ยอมไม่ยอมก็เกิดการสู้รบกัน ก็แพ้กลับมา เจ้าเมืองหก ตายไปหนึ่งเหลืออยู่ห้า กลับมาทีนี้ไปรอบสามเนี่ย ก็แบ่งออกเป็นห้าส่วน ห้าส่วนเนี่ยเข้าสี่ทิศ แต่ส่วนที่ห้านี่คือของพญาครุฑเนี่ย จะอยู่ด้านหลัง พอเจ้าเมืองฝ่ายเหนือเห็นดังนั้น ก็เลย กระจายกำลังออกไม่ทัน เพราะเมืองฝ่ายใต้เนี่ย ก็บุกโจมตีทีนี้ กลุ่มที่ห้าเนี่ยคือกลุ่มของพญาครุฑเนี่ยเข้าไป มันจะมีทั้งหมดเจ็ดพระองค์ เจ็ดพระองค์แต่หยิบออกมาเนี่ย หกพระองค์ เหลืออุรังคธาตุไว้ เพราะว่าในส่วนหนึ่งก็ก็คงจะคิดว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยน่าจะเอาไว้ให้ ก็เลยได้มานำมาพอมาถึงก็บรรจุ พระธาตุมาสร้างเสร็จแล้วก็บรรจุบรรจุเลยนะครับ ทีนี้ทางหัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ย ก็ตาม ตามว่าใคร มามาแย่งมาชิงเอา ก็เลยพอทราบว่าเป็นหัวเมืองฝ่ายใต้ ก็เลยกลับมา ยก ยก กำลังมา เพื่อที่จะมาขอแบ่ง แต่ทางนี้ได้บรรจุไปแล้ว ก็เลยหยุดนะทีนี้ก็เลยเกิดการสู้รบกันอยู่ณภูบ้านงิ้ว แล้วก็บริเวณ ที่เราจะไปนั่นก็คือ ดงลิงดอนปูตาเนี่ยจะมีเสมา ซึ่งแต่ละเสมาเนี่ยแต่ละใบเนี่ย จะบอกความหมายต่างๆว่าตัวนี้เป็นแม่ทัพตัวนี้เป็นเจ้าเมืองตัวนี้เป็นเสนาฤทธิ์ตัวนี้เป็นอะไรต่างๆจะบอกจะบอกหมดนะครับ อยู่ในส่วนที่เราเราจะไปนะครับสำหรับยืนยันกับผมมาว่า พระธาตุกู่จานเนี่ยสร้างในเราพุทธศตวรรษที่สิบสอง ระหว่างพศเจ็ดพุทธศตวรรษที่สิบสองมันจะห่างกัน ทีนี้เราไม่มีหลักฐานยืนยัน ยกเว้นก็คือประวัติสอดคล้องกับทางนครพนมเชื่อมโยงกันนะครับ ทีนี้ ความสำคัญของพระธาตุกู่จานในชุมชนนะครับ จะมีสามแห่งที่จะประกอบกันนะครับก็คือหนึ่งองค์พระธาตุกู่จานสองกู่บ้านงิ้ว สามหนองสะพัง คำว่าหนอง